คลิปนี้ตัดมาจาก live stream ของผมจากเพจ Facebook ทุกวันอังคารเวลา สองทุ่ม หากใครอยากฟังสดๆ สามารถไปกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวผมพาทุกคนเปิด guideline ก่อนละกัน guideline bradycardia เนี่ยล่าสุด ผมยังเข้าใจว่ามันเป็น A H A สองพันสิบแปด นะ ถ้าไม่นับตัว pacing guideline ปีนี้อาจจะมีใหม่ แต่ว่าน่าจะไม่ได้ต่างจากเดิมมากขึ้นว่า AV block ตัวที่ง่ายที่สุด อ่ะ ผมบอก เมื่อกี้ผมบอกว่าอะไร ผมบอกว่า complete heart block advanced หรือ high grade AV block Mobitz type ทู ไอ้ที่อยู่ในก้อนเดียวกัน คือ permanent pacing เป็น class หนึ่ง คือถ้าเกิดว่าเราเห็น E K G เป็น complete heart block high grade หรือ advanced AV block Mobitz type ทู พวกเนี้ยเราถือว่ามันเป็นมันน่าจะเป็น infranodal หรือว่าถ้า complete เนี่ยก็คือต่อให้เป็น nodal หรือ infranodal ก็อันตรายพอกันนะครับ แต่ในในทางทฤษฎีคือจริงๆแล้ว infra อันตรายกว่า ก็คือให้นับว่าไปใส่ permanent pace ได้เลยแม้ว่าไม่มีอาการ แต่ว่าเรื่องความ emergency นี่ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ คือถ้าสมมุติว่าคนไข้ไม่มีอาการอะไรเลย แล้วมาแล้วเราเจอเป็นแบบ Mobitz ทู หรือเราเจอเป็น complete อันนี้โอเคต้องใส่แหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้รีบมาก กับอีกคนที่มาด้วย complete heart block แล้วแบบ B P drop heart fail อันนั้นอ่ะเออรีบ อาจจะต้องรีบใส่เป็น temporary pace ก่อนอ่ะทีนี้ย้ำอีกนิดนึง ตัว guideline เนี่ยเขาจะเขียนว่า complete heart block วงเล็บ acquire อ่ะมีวงเล็บ acquire ขึ้นมาด้วยทำไมต้องวงเล็บ เพราะว่า congenital complete heart block เป็นข้อยกเว้นในการใส่ permanent pace นะครับ คือคนที่เกิดมาอ่ะใครที่จะเจอเป็น complete heart block อย่างเช่นพวกอะไร Down syndrome อะไรอย่างงี้ไหมก็คือถ้าเกิดว่าเป็น complete heart block ตั้งแต่เกิดอะแล้วไม่มีอาการอะไม่ต้องใส่นะครับ อันเนี้ยยังไม่ต้องใส่ คือบางคนเกิดมาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอะเป็น complete heart block ตั้งแต่เกิด เพราะว่าพวกเนี้ยมักจะเป็น nodal block แล้ว AV node เขาอะจะทำงานได้ดีมาก เพราะว่าคือเป็นตั้งแต่เกิดอะ AV node strong สามารถที่จะแบบ AV node คือ rate แบบ หกสิบ เจ็ดสิบ ได้ เพราะฉะนั้นบางคนน่ะคือไม่มีอาการเลยจนกระทั่งแบบมาตรวจร่างกายสมัครงาน แล้วก็เจอว่าเฮ้ย E K G ผิดปกติมี complete heart block นะแต่กลุ่มเนี้ยคือถ้าเกิดอายุน้อยๆ มากๆ แล้วก็ไม่มีอาการแล้วก็เวลามี activity แล้ว heart rate มันแบบไดขึ้นได้ค่อนข้างดี กลุ่มนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ permanent pacemaker แต่ว่าเราก็ต้องเช็คให้ดีนะครับว่ามันดูน่าจะเป็น congenital หรือน่าจะเป็น acquired ส่วนใหญ่ถ้าอายุเยอะสักแบบ ห้าสิบห้า หกสิบ อะไรพวกนี้ก็เราก็มักจะตีว่าเฮ้ยมันมันไม่น่าจะ congenital แล้วมันน่าจะ acquired แล้วนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมอยากจะพูดไปพร้อมกันก็คือ first degree กับ Mobitz type หนึ่ง เพราะว่าเจ้าสองตัวเนี้ยคำแนะนำในการใส่ permanent pacing อ่ะเป็น class ทู เอ ทู เอ ก็คือ ใส่ได้แล้วก็น่าจะมีประโยชน์มากกว่าโทษเนาะอันนี้คือความหมายของ class ทู เอ อ่ะจำไว้นะมันเขียนว่าอะไรบ้าง Mark First Degree AV Block และ Mobitz Type วัน Block ทีนี้คำว่า Mark First Degree คืออะไร First Degree เรา diag ที่ พี อาร์ มากกว่า สองร้อย อ่ะ millisecond ทีนี้ถ้ามีพี่มาร์คมาด้วย พี่มาร์ค First Degree คือเอามากกว่า สามร้อย millisec ทำไมต้องเป็น Mark First Degree มันอธิบายอย่างนี้ครับ คือเราจะเห็นว่าอันเนี้ยตัว P wave อ่ะมันมันเข้ามาใกล้กับตัว คิว อาร์ เอส ตัวก่อนหน้าเนาะทีนี้ให้เราลองนึกภาพว่าหัวใจห้องบนกับหัวใจห้องล่างเนี่ยปกติมันจะบนบีบล่าง บนล่าง บนล่างอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมันมี first degree AV block เกิดขึ้นอ่ะไม่เป็นไรบน ล่างบน ล่างบน คือช่วงจังหวะเนี้ยครับ ช่วงที่เป็น T wave อ่ะ คือหัวใจมันกำลังคลายตัว แล้วถ้าเกิดว่าสัญญาณมันช้าจนกระทั่งแบบ P wave อ่ะมันถอยมาซ้อนๆกับตัว T wave นี้เลยอ่ะ หัวใจห้องล่างมันจะยังคลายตัวไม่เสร็จ แต่หัวใจห้องบนอ่ะมันเริ่มบีบแล้ว ทีนี้ปัญหาคืออะไรคือความดันในหัวใจห้องล่าง หรือว่าตัว แอล วี pressure มันจะยังสูงอยู่ทำให้พอ atrial contract ปุ๊บอะเลือดมันไม่สามารถที่จะ fill ลงไปได้เต็มที่ เพราะว่ามันยังบีบอยู่เลยอะมันยังคลายไม่เสร็จดีเลยอะเพราะฉะนั้นพอเลือดลงไปได้ไม่เต็มที่ปุ๊บ พอ ventricle บีบ ส่งผลให้ cardiac output อะมันหายไปส่วนหนึ่ง ปัญหาเนี้ยเราเรียกว่า pseudo pacemaker syndrome คือเรียกง่ายๆว่ามันเป็นการแบบ loss of เอ วี synchrony ก็คือ atrium กับ ventricle บีบตัวไม่สัมพันธ์กัน timing ไม่เหมาะสม ซึ่งตรงนี้มีผลต่อ cardiac output ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในบางคนอาจจะไม่มีผลอะไร แต่ว่าในบางคนเขาอาจจะได้รับผลกระทบ ซึ่งอาการน่ะมันจะไม่ได้ มันอาจจะไม่ได้เยอะมากแบบกลุ่มที่มันเป็น second degree หรือเป็น complete AV block กลุ่มนี้อาจจะมาด้วยแบบเหนื่อยๆเพลียๆมึนๆ หรือว่าโดยเฉพาะเวลาแบบเวลาที่เราต้องการ cardiac output เยอะๆ เวลาออกแรง เวลาทำงาน แล้วมันมีอาการเยอะขึ้น มีอาการเวียนหัวเยอะขึ้น มีอาการหน้ามืด แล้วเราหาสาเหตุอื่นไม่ได้แล้ว อันนี้ต้องต้องเน้นว่ามั่นใจว่าไม่มีสาเหตุอื่นที่ทำให้เกิดอาการนี้ แล้วคิดว่าเฮ้ยคนไข้เนี่ย พี อาร์ prolong มากกว่า สามร้อย millisec ตัว P มันไปใกล้ T wave มากๆ น่าจะเป็น pseudo pacemaker syndrome อันนี้ก็จะมี indication ในการที่จะส่งไปใส่ permanent pacemaker ซึ่งเจ้าตัว Mobitz หนึ่ง ก็จะคล้ายๆกันครับ Mobitz หนึ่ง ก็อาจจะทำให้เป็น pseudo pacemaker syndrome ได้ หรือถ้าเกิดว่ามันเป็น Mobitz type หนึ่ง แต่ว่า rate มันค่อนข้างช้า เหมือนแผ่นที่ผมให้ดูที่มันเป็น สอง ต่อ หนึ่ง สลับกับสลับกับ Mobitz หนึ่งอ่ะ อันนั้นอ่ะถ้าเกิดว่า rate มันช้ามาก สี่สิบ ประมาณเนี้ย มันอาจจะทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการได้เหมือนกัน อันนั้นก็ใส่ตัว Mark First Degree เนี่ย ถ้าจะใส่ก็ต่อเมื่อเรา proof ได้ว่าคนไข้เป็น pseudo pacemaker syndrome ในขณะที่ตัว Mobitz type หนึ่งเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ สอง แบบ ก็คืออาจจะเป็น pseudo pacemaker ก็ได้ หรือว่ามันอาจจะเป็น symptomatic bradycardia ธรรมดาเลยก็ได้ ก็คือ heart rate ช้าเกินก็เลยมีอาการ กลุ่มพวกนี้ก็ไปใส่ ส่วนกลุ่มที่เหลือเนี่ยมันเป็นกลุ่มพวกแบบ congenital เป็น genetic disease neuromuscular disease อะไรพวกนี้เราก็ช่างมัน เราใช้หลักๆเราใช้แค่เราใช้แค่ สาม กล่องนี้ก็พอ ก็คือตรงตรงเนี้ย first degree ที่มี symptom Mobitz type หนึ่งที่มี symptom แล้วก็กลุ่ม complete high grade แล้วก็ Mobitz type สอง ทีนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงเวลาที่เรามาดู EKG ของคนที่เจอโดยบังเอิญนะปัญหาบางทีเนี่ยเราจะมาเจอว่า เวลาที่คนไข้มาด้วยอาการอื่นๆ แล้วเรามาตรวจเจอว่าคนไข้แบบเฮ้ยมันเป็น Mobitz type หนึ่งเราจำเป็นต้องทำอะไรต่อไหม คือ Mobitz type หนึ่งเนี่ยมันอาจจะเจอได้ในคนปกติอ่ะสองกลุ่มที่เรามักจะเจอกลุ่มแรกก็คือ เวลาที่คนไข้นอนหลับแล้วมี high vagal tone บางคนอาจจะเคยแบบโดนคุณพยาบาล notify ว่าคุณหมอคนไข้มี heart block ตอนแบบเที่ยงคืน คือคนไข้กำลังแบบหลับแซบหลับ deep อยู่ แล้วก็แบบเครื่องมอนิเตอร์มันร้องเพราะว่า heart rate อาจจะลงไปน้อยกว่า ห้าสิบ คือแล้วแต่วอร์ดเนาะว่าเขาจะตั้ง alarm ไว้เท่าไหร่นะบางทีหลับๆไป turn Mobitz one แล้วพยาบาล notify หมอไปดูปลุกคนไข้ตื่นปุ๊บ Mobitz one หาย อาจจะกลายเป็น first degree หรือว่ากลับมาเป็น normal แล้ว heart rate มันขึ้น คนไข้ไม่มีอาการอะไรสบายดี อันนั้นก็ปกติครับไม่ต้องทำอะไร กับกลุ่มที่ สอง ที่เราอาจจะเจอ Mobitz type one ได้ก็คือกลุ่มนักกีฬา ทีนี้ต้องเป็นนักกีฬาระดับไหน ส่วนใหญ่แล้วอ่ะอ่ามักจะต้องเป็นระดับที่เป็น competitive level ก็คือเป็นระดับที่แบบแข่งขันแล้วอ่ะอาจจะแบบอ่าชอบไปลงวิ่งมาราธอนลงวิ่ง half บ่อยๆ เลย หรือว่าเป็นนักกีฬาในกลุ่มที่แบบอย่างน้อยต้องเป็นระดับที่แบบไปแข่งขันกันอย่างจริงจังอ่ะไม่ใช่แข่งกันเล่นๆอ่ากลุ่มนั้นนะอาจจะอาจจะ ไม่ได้เป็นที่มันเกิดจากตัว high vagal tone ของคนไข้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ highly trained ฝึกหนัก เป็น competitive athlete แล้วก็อาจจะเจอกลุ่ม Mobitz type หนึ่งได้ที่เป็น normal นะครับ ก็อย่าลืมว่ากลุ่มนี้เราต้องเอาอาการเป็นที่ตั้ง แล้วก็จะต้อง rule out สาเหตุอื่นๆ ต้องหาและว่าไม่มีและไม่มีสาเหตุที่ทำให้คนไข้เป็นแบบนี้ละ น่าจะเป็นจากตัว AV block ของ Mobitz หนึ่งอันนี้แหละ เราถึงจะส่งมาใส่นะครับ เพราะว่ากลุ่มพวกนี้มันจะมีไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยเยอะมาก ประมาณนี้อันนี้คือทั้งหมดแหละที่ผมอยากจะพูดในวันนี้
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปครับ หากใครอยากให้ผมพูดเรื่องไหน ลองคอมเมนต์มาดูด้านล่างกันได้เลยครับ